จริงอันนี้จริงตอนนี้เป็น quest เป็น quest เป็ดนะตองตองทำ quest อะไรอ่ะ ไม่ไม่บอกบอกอะไร quest มาเป็น quest quest เป็นยังไง
เว้ยถ้ามึงทำ quest คนมันต้องขึ้นมาตรงนี้เว้ย
quest quest เป็นยังไงบอกกูมา quest เป็นยังไงเพราะกูจำได้ quest นี้เป็นไง quest เป็นยังไงตอง quest เป็นยังไง
ไอ้ยี่เรามากัน
ตอนเนี้ยเรามีเขาสี่คนแล้วก็หนึ่งในสี่คนเนี้ยคือฆาตกร
มันคงไม่มีโอกาสอีกแล้วที่ฉันจะได้ยิง
โอมหลวงพี่
งั้นก็ไม่ใช่
อ้าวตองทำ quest เหรอตอง quest เรียกหินเหรอตรงนี้มัน quest เป็ดนะไม่รู้เหรอ จริงอันนี้จริงตอนนี้เป็น quest เป็น quest เป็ดนะตองตองทำ quest อะไรอ่ะ
กูอ่ะเป็นร่างทรง
ไม่ไม่บอกบอกอะไร quest มาเป็น quest quest เป็นยังไง
ไม่ใช่เว้ยถ้ามึงทำ quest คนมันต้องขึ้นมาตรงนี้เว้ย
quest quest เป็นยังไงบอกกูมา quest เป็นยังไงเพราะกูจำได้ quest นี้เป็นไง quest เป็นยังไงตอง quest เป็นไง
quest หมุนไอ้นี่ให้เป็นหมุนให้เป็นรูปอ่ะ
เป็นรูปอะไร
เป็นรูปเป็ด
ต่อตัวไปนะมึง
อ่าเนี่ยแล้ว
ตามไหมชีวิต
ฮะ
จะตามไหมชีวิต
อ่ะดี
มาแล้วเนี่ย
ระวังกดผิดนะเว้ยเราจะกดพูดแต่ไปกด spacebar
มันมึงใช่ไหม
เออเมื่อกี้แม่งกูจะกดพูดแต่ไปกด spacebar เฉยเลย
ตองตอง
ทำอะไรอ่ะ spacebar
ตอง
Wait a minute.
ตองอะไรแล้ว
เหี้ย
อยู่ได้
เอออุ้ยเอาเหี้ยอะไร
ไอ้ยี่เรามากันเรามากัน
เอาไอ้ตองเอาไอ้ปอมไปเลย
พูดละแขน
ล้างแค้น
เปลี่ยนฆ่ากูเลยฆ่าคืนเลย
แล้วทำไมแล้วทำไมมึงตายต่อ
ไอ้ไอ้ไอ้ได้ฆ่าต่อไอ้บอมมันเหี่ยวไอ้ยาไอ้ยาคนฆ่าได้ยืนอยู่ด้วยกันสามคนเลยสัตว์
เห็นศพหลวงพี่อยู่ตรงนั้น แล้วบอมก็เดินขึ้นมาพอดี
เอาแล้วไง
แล้วเราเดินขึ้นมาพอดีทำไมเราต้องอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้
บอมเดินสวนใคร
มินไม่คิดมินไม่คิดว่าเราจะออกแบบจากข้างล่างขวาเดินขึ้นมาแล้วก็
ไอ้เหี้ยโคตรดัวเลย
อืมยังไงก็ต้องผ่านตรงหลวงพี่อยู่ดี
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
อ่า
เมื่อกี้พูบใครได้บ้างอะพูบไอพูบมิน
ใช่
พูบอูอ่ะ
เราอยู่
ไอ้อูอยู่ปะวะ
โอ้โหอยู่
เราเราอยู่กระตองอ่ะ
อยู่ทุกที่
อ้าว
ไม่มีแสงไม่มีแสงไม่มีแสง
แล้วก็บอม
ตายกันทีเดียวสี่คน
คือแสงก็เดินอยู่กับเราเนี่ย
มุกนี้ตลอดอะมิน
อ้าวเหรอเราอยู่ด้วยเหรอ
ใช่
เหมือนเหมือนไม่มีใครคุยกับเราเลยมิน
มันมีคนเดียวแล้ว <laughs> ก็คือบอม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้บอมคิดว่าใคร
มินทั้งเพอ่ะชอบเล่นมุกแบบนี้มิน
เลย
ไม่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงหลวงพี่ไม่ใช่หลวงพี่ไม่ใช่แคนาเดียนนะหลวงพี่เป็นเซเลบ
เราก็ไม่รู้มันก็ไม่ใช่เราแม่ อุ้ย
เอาแล้ว
อย่างน้อยๆเราก็ไม่ใช่เป็ดแหละ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็รู้เราไม่ใช่เป็ดแล้วเราเราไม่ใช่เป็ดแล้วกันเดี๋ยวก็รู้ อย่างน้อย ฉันก็ได้โบยบิน
เหตุการณ์เดียวตายสี่เลย
แล้วกัน อย่างน้อยฉันก็ไม่ใช่เป็ดแล้วกัน ไม่โบนเป็นรัวเลย
จนผู้ล้างแค้นอ่ะกูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะใช้โรยอย่างนี้ได้ไงวะ
กูชอบกูชอบการการฆ่าแบบ Inception เมื่อกี้มากเลย
เมื่อกี้มันคือ Call of Duty เมื่อกี้มันคือ Call of Duty
เราตีมาเลยว่า
เป็นทอดทอดไอ้สัตว์
Call of Duty
ไอ้ปอมเป็นโรอะไรนะ
กูเป็นผู้ล้างแค้น
อ๋อ
ไอเตอร์ฆ่า
โอ้ไม่บอก
ไอปอล้างแค้น
กูไม่รู้กูแบบว่า ใส่เลย เหี้ยเหี้ย
แม่งเป็นประเชนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็ในในในหัวใจกูแบบในใจกูแบบแป้วแล้วไอ้เหี้ยไม่มีคนเรียกไอ้แสงหรือเปล่าวะไม่เห็นแสง แต่ไอ้เหี้ยแสงคนจะยิ้มอ้าเอาเอา
ไอ้ตายกี่คนน่ะตายกี่คนตายกี่คนตายกี่คน
คู่เลยนะ คู่รักมันเป็นคู่รัก
โอ้เป็นคู่รักตายคู่
ไอ้กระต่าย
แล้วมึงดูคนที่เหลือ
มินมิน
แล้วมึงดูคนที่เหลือ
ว่าใครกดอะเราเราเรากดเองอะเรากดเอง
โอ้ย
เรากดเอง
โอ้โหเอ้ยชนะแล้วเว้ยตอนตอนนี้เป็ดชนะแล้วตอนนี้เป็ดชนะแล้วเว้ย ตอนนี้เป็ดชนะแล้วเว้ย
จริงแต่ถ้าอู๋มันรู้
เหลือไอ้ตองเป็น
อู๋มันรู้อ่ะอู๋ฆ่าคือจบเลย
อู๋รู้
ใครเป็นอ่ะไอ้โอ๋ไอ้โอ๋
ถ้าอู๋ฆ่าคือจบเลยเว้ยตอนนี้
คือต้องต้องโหวตอย่างเดียวเว้ยห้ามห้ามให้อู๋ฆ่าเว้ยเพราะว่าเราอู๋ฆ่าอู๋รู้อู๋ยิงได้
เธอคนนั้นน่ะ แดง
กดดิ
อ้าว แล้วแสงไปไหน
ไหนใครหาย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
เราเหลือกันแค่
อ้าวโฟมหลุด
อืม
ผมหลุด
เลยนะโฟมหลุดเลย
อ้าวชิบหาย
ตอนเนี้ย เราเหลือกันสี่คนเลยแล้วก็หนึ่งในสี่คนเนี้ยคือฆาตกร
กูไม่ใช่ฆาตกรแน่นอน
โฟมไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นคนเดียวเด
แต่โฟมแต่ตองอ่ะคือไอ้นี่ตองคือไอ้
ตั้งจง
ร่างทรงอูเป็นไร
ตั้งชง
เราเป็นเราเป็นร่างทรง
แสงเป็นไร
ไม่ต้อง
กูก็เป็นร่างทรงเหมือนกัน
โอเค
กูก็เป็นมิงใช่ไหม ผมได้จากเราไปแล้ว
เคยโลมได้ดีมาก
ทำคนทรง
ทรงอะไร
เป็นคนทรงร่าง
ทรงพระเจริญ
เฮ้ย อ่ะอ้าว
อ้าวแสงมึงโดนว่ะ
อ้าวแสงยิ้มดิ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ไปลงไป
โอเคมันไม่มีมันไม่มีคนพูด
ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่นะ
ไม่แย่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 
สองรอบเลยนะ นี่สุดยอดเลยว่ะแสงโคตรเก่งเลยเป็ดแม่งไม่เคยชนะโดโด้ได้เลยนะ
เหี้ยก้อนแสง
ใครไปโหวตแสงเนี่ย
เออกูโหวตตัวเองดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ออฟโดโด
ตะกี้กงกำกงเกวียนชิบหายเลย ไอ้เต้ย
กูกำลังจะเป็นนักสืบแล้ว
สี่คนน่ะยืนด้วยกันใช่ไหมไอ้เตอร์เล่นหัวกู
ไอ้หาน เออหาหาไอ้บอมก่อนเลยปะบอม บอม บอมอยู่ไหมบอม บอม
โดนเลย
โฟมเป็นโลอะไรอ่ะ โฟมเป็นโลอะไร
ดีนะเว้ย
เป็นโลเลย
แม่แม่ทุกคนฟัง
อ่ะเล่าผมเล่าก่อนผมเล่าก่อน
เล่าผมเล่าก่อนผมเล่าก่อน
มินอะคาเตอร์ใช่ปะ แล้วมินอะก็บอกว่าปาดถูกเว้ยแต่ว่าเราอะเป็น
เป็น
เธอรีบเหรอ
แล้วก็เลยปาดมิน ก็มินมาส่งโลเรา
แล้ว แล้วไอเตอร์ตายไง
ก็ตายเพราะ
อ่ะงั้นไอ้คนไอ้คน
เนี่ยโอ้ฟังปะเนี่ย
อีกคนอีกคนเคยตองอีกคนเคยตอง
ทำตัวโง่ ฆ่ามัน
ปวดแม่งเลย
ไอตองไอตองไอตอง
หมันไส้คราวที่แล้วแม่งวินวอล์กใส่หน้า
กูไม่สงสารตองเหรอไอ้เหี้ยไม่โดนทุกรอบเลย
ฮะไม่แต่กี้มันเป็นเป็ดเว้ย
มันวินวอล์กใส่กูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มันทำอะไรใส่มึงนะ
มันวินวอล์กใส่กูไอ้สัตว์
วินวอล์กใส่เหรอเรื่องตองไปตายเถอะ
เหรอ
มึงแค้นกูอ่ะ
เด้ง invisibility ตอนแรกกูโดนมินปาดปุ๊บกูตายเสร็จปุ๊บกูเอ้ยไอ้ตองหายไปไหนอ๋อโอเคเหี้ยตองเป็นวินวอล์ก
ไม่ไม่แต่ทุกคนจำไว้ว่าโฟมมีความสามารถฆ่าดูไว้อีกทีนึง
ฆ่าดูไว้
อ่ะเราเป็น
ไม่ไม่บอกเฉยบอกเฉยว่าให้ระวัง
เฮ้ยทำไมอู๋โดนโหวตนะอู๋โดนโหวตนะ
น่ะ
เฮ้ยไม่เหี่ยวเหรอเฮ้ยไม่เหี่ยวเหรอไม่เหี่ยวเหรอ
มี เหี่ยวมันมีคน skip คนอ่ะแสดงว่ามันต้องมีเหี่ยวเว้ย
ผมเปล่าผมเปล่า
ไม่ใช่เอา
อาจจะเป็นอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะเวชีกไอ้แสง
มีไฟเบอร์ไม่สูงเท่าไหร่ด้วยนะ มีไฟเบอร์ไม่สูง
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยเหี้ย
กูเจอ มีคนตายมีคนตายมีคนตาย
เหี้ย
ไปขอบเลยนะ
เหี้ยเกือบตาย
มีศพปะเนี่ย
เชี่ย
สงสัยใครบอกฉัน
โอ้ย
อ่า ไม่ทำไมทำไมถึงแสงบอกสงสัยใคร เพราะว่า เพราะว่าอะไร
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหมถ้าเป็นงั้นกูสงสัยโฟม
มันว่าแสงมันใหญ่แล้วกัน
เฮ้ยโฟมมันเนี่ย
เออ
อันนี้เป็นโฟมมันเนี่ย มึงดูล่าง
เหี้ยน่ากลัวไม่ได้คิดไปเกือบตายมาบดบัด
นี่คือโฟมมันเนี่ย
เฮ้ยบิงบิงเมื่อว่าใช่
เฮ้ยบอมบอมมาดูข้างล่างนี่คือโฟมมันเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะโฟมไปแล้ว
โฟมจริงด้วยเฮีย
โอเคโฟมจริงด้วย
เอาเดี๋ยวโฟมตาย
แต่เราว่าแต่เราว่าอู่ว่ะ
เราเองอ่ะ ไปแล้วเลย
ไม่อูอูเป็นโดโดอูเป็นโดโดกูว่าไอ
ไอ้เหี้ย
เราโหดเลย
ทำไมไม่คิดว่าเป็นเนบ้างวะ
เอออันนี้ก็ได้อันนี้แหละเพราะเพราะเพราะว่ามันมั่วมันมั่วมันมั่วเราเว้ยเราเราเลยมั่วคืน
เมื่อกี้กูบอกเลยใช่โฟมมันเนี่ย
อ่า
เอ้ยยังมีเหี่ยวอยู่เนี่ย
จริงด้วยว่ะ
ยังมีเหี่ยวอยู่เนี่ย
เยอะชิบหาย อันเนี้ยนี่ในรสชาติเป็นไง
โดนกัน
เฮ้ยเอา
ในดูท่าทางจะรสชาติดีป่ะ
มีไฟเบอร์ไม่สูงเท่าไหร่อีกแล้วเหรอ
เอาของโคกูของกูมีรสชาติดี
ทำไมมึงเก่งจังวะ
เอ๊
เฮ้ยทำไมมึงเก่งจังนะ
เหี้ยเกือบโหวตไอแล้วเหี้ยพวกมึงเกือบโหวตไอกันแล้วเนี่ยเหี้ย
เผาแค้นไปเผาแค้นเผาแค้นของการโดนมั่ว
คือจะบอกอะไรจะจะบอกอะไรให้ไอ้ตองเป็นโดโดเว้ยแต่มันเป็นโดโดนักดวล
ชนะแล้วไอ้สัตว์เกือบชนะแล้ว